สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ครับ อันนี้เอิ้นว่าประเด็นร้อนเนาะ ครับสิมาชี้แจงสู่พี่น้องฟัง นอนครับนอนครับ นอนแจ้งคือว่าแจ้งก็ว่าได้ครับ หัวก็ตื่น ครับตื่นขึ้นมากัด ห้อง ห้องคำเบา ห้องคำดามาครับ พี่น้อง นอนเกือบแจ้ง ตื่นขึ้นมากะบ่ทันได้อาบน้ำบ่ทันได้หยังเลยครับหน้าบ่ทันล้างฟันบ่ทันแปรงโทษที่ ครับเพราะวี่อยากมาชี้แจง อยากมาชี้แจงในงานเมื่อคืนนี้ของพวกเฮานะครับ ที่ คลิปการแสดง ครับเพราะพี่ต้องขอโทษขออภัยมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของต้าวหยองแฟนหมอลำของทางระเบียบวาทะศิลป์นำ ครับด้วยเหตุที่พี่น้องอยู่ไกลพี่น้องบ่ได้สื่อสารถึงพ่อวี่บ่ได้สื่อสารถึงพ่อเอนะครับก็บ่เข้าใจพ่อวี่ก็บ่ได้โทษพ่อวี่ก็บ่ได้เว้าหยังออกมาเว้านี่คือคือพ่อวี่อยากออกมาชี้แจงว่าก็บ่อยากให้ทั้งอ่าทั้งระเบียบเพิ่นเสียหายแน่ทั้งพ่อวี่เสียหายแน่นะครับอยากอ่าเว้าสู่พี่น้องฟังด้วยเหตุที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้มันเป็นเพราะอะไร นะครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ นะครับอยู่ในประเทศแน่ทั้งต่างประเทศพร้อมโดยเฉพาะแฟนคลับนะครับต้าวหยอง นะครับที่เป็นแฟนคลับที่มาอุดหนุนมาส่งเสริมมาซอยประคับประคองพอวี่ บ่ให้เซ่บ่ให้ลมให้ยืนยัดอยู่ในโลก ใบนี้ ให้ได้น้ำหมูเพิ่นเอาตรงๆก็คือว่าเฮาเนี่ย เพิงพ่อเอเพิงทั้งระเบียบต้องขอบคุณทั้งพ่อเอนะครับที่อ่า ให้ศิลปินของระเบียบมันได้มาปรากฏโตได้มาแสดงความสามารถบนเวทีศิลปินผู้ไทยบ่แม่นว่าของเฮาบ่ดี ครับของเฮาก็ดีคือกันแต่ว่ามันอยู่คนละมุมตอนนี้ก็คือเออต้องยกย่องคำว่าระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นมีแฟนคลับทางโซเชียลหลายนะครับของศิลปินผู้ไทยนี่ก็แฟนคลับทางโซเชียลหน่อย แฟนคลับต้าวหยองเนี่ย นะครับ เอฟ ซี ต้าวหยองเนี่ยมาให้กำลังใจไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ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 อีพีนี้นะครับเพิ่นตามมาให้กำลังใจต้องเพราะวิต้องขอบคุณเราก็ต้องขอโทษนะครับที่เกิดการ นะครับล่อล่อจนเสียความรู้สึกล่อจนเดือก อันนี้เพราะวิต้องขอขอออกโตนะครับขอชี้แจง ว่าด้วยเหตุใด ต้าวหยองจังได้ ออกเด็ก ตอนนี้ผู้เป็นปู่นี่เนาะถือว่าผมนี่เป็นปู่ของต้าวหยอง ครับ ต้าวหยองนี่เป็นเป็นเหลน ฤทธิ์นี่เป็นพ่อฤทธิ์นี่เป็นหลานชายเป็นลูกของพี่สาวนะครับ แม่อุ้ยของพ่อของต้าวหยองเนี่ยเป็นพี่สาวของพ่อผม นะครับเป็นพี่สาวของพ่อผม เมียของหมอฤทธิ์นี่หมอฤทธิ์นี่คือสิเป็นพ่อต้าวหยองนะครับต้าวหยองนี่ถือเปรียบเทียบแล้วก็เป็นเหลนด้วยความเป็นพี่เป็นน้องกันก็คือว่าหลานเจ้าของเนี่ยดังแล้วล่ะอืมเด่นแล้วล่ะ มีแฟนคลับหลาย บัดที่นี่ก็ คำว่า งานที่เขาจัดงานใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเอาศิลปินไว้เบอร์สุดท้ายเลยถ้าเป็นถ้าเป็นศิลปินเบอร์เอกนะครับเขาจะเอาไว้ทางช่วงท้ายๆแต่ว่าเรื่องเกิดมาขึ้นนี่บ่แม่นจังสั่นความที่จริงนี่บูนี่ก็ห่วงหลานว่างานมันหลาย งานถ่ายละคร ครับมันก็หลายแล้วก็งานไปรับเชิญก็หลาย ก็เลยคุยกับพ่อเอะนะครับทั้งพ่อเอะนี่ก็แจ้งมาว่า อันเสร็จจากสาวน้อยแล้วต้าวหยองก็สิได้ไปถ่ายละครนี่ได้พ่อวี่ ไปกรุงเทพเอ้า ไปกรุงเทพปุ่นบอกพ่อเอะแม่น ค่ะครับแม่รักพาไป แล้วก็ตีจากถ่ายละครเสร็จปุ๊บพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าคนบ่ได้หลับได้นอน นอนบ่อิ่มเด็กน้อยเพียงแค่อายุสิบหกปีครับ อายุแค่สิบหกปีเขาเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องอยากให้ลูกพักผ่อนอยากให้หลานพักผ่อนครับพ่อเอกกับว่าเลทเวลาได้บ่พี่สมมติว่าต้าวหยองมาบ่ทันสมมติว่าถ่ายละครเนาะมันก็บ่แน่นอนมันอาจจะเลทฮอดค่ำแล้วขึ้นเครื่องมาเนี่ยโอ้ยบ่ได้ขึ้นเครื่องเพิ่นเอารถลงไปยันบ่ทันเพื่อจะตีไปขึ้นเครื่องเพื่อจะเครื่องสิออกเพื่อสิมาลงขอนแก่นอีกมันว่าเป็นการที่ลำบาก ไปของเฮาดีกว่าแล้วปุ๊บดิ่งปั๊บ ครับ ขอบคุณโซเฟอร์ต้าวหยองนำกันก็แล้วกัน นะครับพ่อเอกก็แล้วมาเอาไว้รายการสุดท้ายซะพ่อพี่ อืมเพื่อต้าวหยองสิมาจะสิฮอดเวลาใดเลี้ยวมากก็ต้องต้าวหยองก็ต้องพักผ่อนต้องงีบจักหน่อยๆเอาไว้ท้ายคงสิว่าเป็นอย่างดอกพ่อ พ่อเอกเอาคุยกับผมมาสิเออก็ดีขึ้นกันพ่อเอกเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเขาไปงานเชิญนี่เขาจะเอาเบอร์เบอร์ใหญ่ๆไว้ท้ายๆนะครับเบอร์ใหญ่ๆนี่คือความดัง เขาจะวัดเกียรติความดังที่ใครดังกว่ากันดังแล้วก็จะเอาไว้มาไว้ท้ายๆตามพ่อวี่เคยไปรับเชิญมา <coughs> โทษที่ พ่อวี่เนี่ยก็เป็นนักร้องเขาค่ายแต่ก่อนขับกลับไปกันแบบนี้ก็รู้รู้แล้วว่าเออพ่อเอกว่ามากก็ถูกคือหนึ่งเราก็ต้องเสพศิลปินเขานำ ครับว่ามากก็ต้องได้พักผ่อนหน้าตาต้องสดใสต้องได้อาบน้ำต้องขี้คายต้องกินเข่าวจึงเตรียมแห้งขึ้นสู่ต่อบนเวทีอันนี้คุยกันกับพ่อเอกแล้วคุยกับพ่อเอกแบบนี้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยมีรักแฟนเพลงผู้ที่เพิ่นรอนะครับให้กำลังใจก็ว่าได้เนาะให้กำลังใจต้าวหยองให้กำลังใจพ่อเอกให้กำลังใจระเบียบวาทศิลป์คือเขาคุยกันแบบนี้แล้วนะครับ ก็เลยเด็ดเลยมานิดนึงเลยเวลามาตามหลักแล้วเราจะ ตีหนึ่ง เฮาลง ครับโอ้โมเมนต์ตีหนึ่งหกทุ่ม พอเอะต้องลง ก่อนหกทุ่มที่เฮาวางอันคิวกันไว้แต่ด้วยเหตุคนออกไปแสดงหน้าเวทีแล้วมันก็สิมีลูกไหลครับมีลูกไหลเนาะทั้งสคริปต์ซ้ำนี่ก็สิไหลต่อไปมันเลยกินเวลามากินเวลามาทอนกันมาครับอันนี้ก็ยังเกือบแทบจะบ่เบิดงานการแสดงเฮาก็รอ อี พี ต่อไปนะครับ อี พี สี่ฮอดนี่ล่ะครับพี่น้องมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ อันผมวีรพงษ์พร้อมด้วยพ่อเอระเบียบวาทศิลป์ต้องขอโทษขออภัยแฟนเพลงหลายๆที่เฮ็ดให้พี่น้องบ่สบอารมณ์รอถ่าแล้วรอถ่าอีกยามใดสิได้เบิ่งยามใดสินอนแล้ว เมื่อยแล้วถ่าเบิ่งแล้วอันนี้เฮาต้องขอโทษบ่ว่าจะเป็นพ่อเอบ่ว่าจะเป็นพ่อวีต้องขอโทษมิรักแฟนเพลงเฮาเซฟ ลูกหลานเฮาก็ว่าได้เนาะถ้าหากต้าวหยองนะครับ กะให้โอกาสต้าวหยองเฮาต้องผลักดันไปซอยๆกันอุ้มไปซอยๆกันให้ต้าวหยองนี่เป็นดาวดวงหนึ่งในวงการดาราเนาะให้ลูกเต้านี่ได้ประดังทั้งดาราหมู่เฮาที่เป็นแฟนคลับเฮาก็ดีใจภูมิใจในตัวที่คนที่เรารักนะครับคนที่เรารัก ได้ไปถึงจุดเส้นชัยที่เขาตั้งใจว่าเขาอยากไปอยู่เส้นชัยจุดนี้เฮาก็พยายามคอยประคับประคองอุ้มสู้กันไปอย่างเช่นพ่อวี่นี่ก็นะครับคือห่วงหลานอยากให้พักผ่อนอยากให้ได้แห้งขึ้นไปสู่งานเต็มที่ครับลงเวทีปุ๊บล้างหน้าแป๊บเดียวก็นอนไปน้ำรถครับพอเอกก็เสียผ้าไปงานต่องานกระแทบสิบ่ว่างแทบทุกมือเลยบ่ว่าจะเป็นงานรับเชิญร้องเพลงและก็งานถ่ายละครอันนี้เฮาก็ต้องเห็นใจศิลปินน้อยอายุสิบหกปีสิบเจ็ดอย่าง นะครับเฮาให้กำลังใจไปนำกันเนาะครับเนาะดันต้าวหยองอุ้มสู้ต้าวหยองนะครับพ่อเอนะครับให้เพิ่นเป็นดาราระดับแนวหน้าในอนาคตเฮาก็พยายาม ผลักดันให้กำลังใจอุ้มสู้ไปพร้อมๆกันกับพ่อวีนะครับอ่ะคือสิกระจ่างแจ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะกระจ่างแจ้งแล้วที่พ่อวีว่าแบบนี้ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณที่รับฟังวีรพงษ์เว้าขอบคุณที่ผมวีรพงษ์ชี้แนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับเกิดการดราม่าขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับพ่อวีก็ต้องเพิ่นบ่ฮู้จักนะว่าพ่อเอเนาะเฮาวางเปลี่ยนกันไปเฮาวางคิวไว้จังซี่ครับพ่อวีพ่อวีกะแจ้งพี่น้องนำล่ะผมก็สิแจ้งพี่น้องอีกเทื่อนึงครับทางของผมก็สิแจ้งพ่อวีก็ให้แจ้งอีกเด้อก็คุยกันจังซี่ก่อนสิอำลาพระจากกันก่อนพ่อวีอ่าพ่อเอกับแม่ลักสิเมื่อกับต้าวหยองสิเมื่อผมกะ พักผ่อนนะครับมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำหากส่งกำลังใจให้กำลังใจคือเก่า อี พี สี่ฮอดนี่นะครับ อี พี ห้าของศิลปินผู้ไทยพบกับ สิ่งที่เราไม่เคยมีสิ่งที่เราไม่เคยทำ บนเวทีศิลปินผู้ไทย อี พี ห้า เฮาบ่เคยเฮ็ดเฮาบ่เคยทำ พี่น้องมารอติดตามว่าศิลปินผู้ไทยจะทำอะไรในบนเวทีศิลปินผู้ไทยนะครับมีแน่นอนนะครับกับครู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 สี่ท่านนะครับผสมประสานมิติใหม่ไม่เคยทำบนเวทีศิลปินผู้ไทยเลยมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำแขกรับเชิญมีกันสองท่าน สามกับเจสี่นะครับมีไผแน่ลำเพลินพงศกร ตีชัยนรงค์นะครับจากค่ายเกมมี่นะครับพี่น้อง รอติดตามรีบซื้อบัตรกันเลยครับรีบซื้อบัตรกันภายในมือนี้นะครับอีกเจ้าน้อยหัวหน้าน้อยก็จะโพดลงขายบัตรเลยไหมวะครับจะขายบัตรแล้วหรือขายแล้ววะยังไม่ทันได้เบิ่งครับขอบคุณทุกแรงใจครับขอบคุณซื้อมองนี่เพจศิลปินภูไทบัตรเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพบกับมิติใหม่พบกับงานโชว์ที่ยิ่งใหญ่งานโชว์ที่ศิลปินไม่เคยทำศิลปินภูไทไม่เคยทำเลยพี่น้องรอติดตามหนึ่งร้อยยี่สิบบาทขอบคุณทุกแรงใจครับ